นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นิสัมมะกะระนังเสโย นะมียมัสสะภวันติตานาติ ก่อนนั้นก็คง กราบด้วยความนับถือผู้พันเตนะวันนี้หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดท่านมาด้วย ให้ทำความเข้าใจว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่หลวงพ่อจะพูดต่อไปนี้ก็ ให้ทำความเข้าใจให้แยกแยะให้ออกนะ ให้แยกแยะให้ได้ ด้วยความนับถือนะผู้พันเตคณะสงฆ์หมู่ใหญ่แล้วก็เจริญสุข ชาวพุทธทุกๆคน ทุกๆคนเนาะชาวพุทธนะ พุทธศาสนิกชนอย่างก็ได้เรียกว่าพุทธบริษัทอย่างนี้เป็นต้น เราเป็นบริษัทขับเคลื่อนไปด้วยกันเนาะ ขับเคลื่อนไปด้วยกัน ยังไงยังไงหลวงพ่อก็เข้าใจว่า หลายท่านหลายคนคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายก็คุ้นเคยกับหลวงพ่ออยู่บ้างพอสมควรเป็นส่วนมากที่มานี่โดยซ้ำไปถ้าพูดถึงตามหลักเพราะว่า หลวงพ่อทำงานสังคมหลายหลายอย่างเนาะ หลายๆอย่างทำงานสังคมชอบที่จะทำแต่ข้อสำคัญที่สุดก็หมายถึงว่า วันนี้หลวงพ่อยังเห็นไหมธรรมะ มันสวยกว่าป่า ธรรมะมันสวยมันหล่อธรรมะเนี่ยมันหล่อกว่าผู้เทศน์คนตัวนี่ อะไรก็ช่างทีนี้ด้วยยศด้วยตำแหน่งที่หลวงพ่อเกริ่นเอาไว้ว่า ด้วยยศด้วยตำแหน่งคำแปลก่อนนะ นะมียมานัสสะภวันติตานา เมื่อสัตว์จะตายมีใครป้องกัน อีกอันหนึ่งบอกว่านิสมักและนังเสโย ใครควรทบทวนก่อนแล้วค่อยลงมือทำดีกว่า อันนั้นคือหัวข้อนะคือหัวข้อแต่จะ บอกแล้วว่าหลวงพ่อจะกล่าวถึงงานนะเฉพาะหลวงพ่อที่กล่าวว่ามีลูกศิษย์เยอะลูกศิษย์พระเยอะนะ ถ้าหลวงพ่อไม่ส่งไปที่อื่นหลวงพ่อจะเทศเป็นนั่นเอกนิดหน่อยเท่านั้นนะนำไปใช้นำไปปฏิบัติได้ โดยสาระโดยที่การทำงานอยู่ตรงนี้หลวงพ่อมีลูกศิษย์อยู่ในทำเนียบประมาณสัก40กว่าได้ซ้ำไป พรรษานี้มีเกือบ30หลวงพ่อเลยส่งไปเมืองอุบลบ้าง ไปอุบล5ไปเมืองจันทร์จังหวัดจันทร์บางรูปท่านมาจากจันทบุรีนั่นนะ หัวหน้าท่านก็มา หลวงพ่อท่านเป็นโดยตำแหน่ง ถ้าหลวงพ่อกราบก็คงไม่กราบตำแหน่งคงกราบคุณงามความดีหลวงพ่อก็เช่นกันพวกเราทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายเช่นกัน หล่อขอมีหล่อดีเถอะหล่อบุญเถอะ ทำตัว ถ้าทำตัวให้หมดบุญทำตัวให้หมดบุญนะ ไม่ดีเท่าไหร่นะไม่ดีเท่าไหร่ เขาบอกว่าทำตัวให้หมดบุญไม่ดีเท่าไหร่ ทำทานให้จนหมดตัว แต่ทำตัวให้หมดบุญนะยุ่งเลย ยุ่งเลยแย่เลยอันนี้จะเช่นกัน ภาคปฏิบัติไม่ได้ถอดจากตำราทั้งหมดมาพูดนะไม่ใช่เลยเพราะหลวงพ่อก็ชอบปฏิบัติแล้ว ก็ชอบปฏิบัติอย่างนี้แหละก็อยู่ป่าอยู่อะไรมันก็เลย เคยชินเมื่อก่อนก็เป็นทุ่งนาหลวงพ่อมาปลูกป่าขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น โยมคุณแม่ แม่วันนี้คงมาแม่ที่ถวายที่ก็ขยับขยายไปถวายที่นะที่เรียนมีบุญคุณไหมก็มีบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายก็เช่นกัน มีบุญคุณกับลูกกับหลาน กับผู้มาทีหลังกับลูกกับหลานแต่ถ้าลูกหลานเกิดขึ้นมาลูกเผาหลานผ่านแล้วโอ้ยุ่งเลย ทุกวันนี้ยุ่งเลย มันจะเป็นกรรมตรงที่ว่า บางทีเราก็เมาเนาะ นั่งสมาธิไปด้วยนะหลวงพ่อจะนั่งสมาธิไปด้วย บางคนเกิดขึ้นมาก็ พ่อแม่เขาบอกว่าเราเชื่อไม่ดีก็ได้ ถ้าสมมติมีสมบัติพระสถานต่างคนต่าง ดิ้นรนทำมาหากินเพื่อเปลือกปากเพื่อท้อง เดือดร้อนไหม เรื่องกินเรื่องใหญ่ไหมใหญ่อยู่พอสมควรนะแต่กินได้แค่อิ่ม กินเกินอิ่มก็ลำบาก กินเกินอิ่มลำบากแน่นอนเดี๋ยวหิวก็กินอีกอยู่ลักษณะนี้แต่คุณงามความดีทีนี้มันเป็นนามธรรม มันเป็นนามธรรมเหมือนกับทิศทางของลม วันนี้หลวงพ่ออาศัยสั่งลูกน้องว่านั่งตรงนี้ทิศทางลมไปตรงนี้ถ้าเผื่อมีใครสูบบุหรี่ก็จะได้ไม่ได้กลิ่นอย่างเป็นต้นก็แก้เอาไว้อย่างนี้ <laughs> โอเค โอเคหลวงพ่อแก้ชอบแก้งั้น แต่หลวงพ่อชอบกันเลย หลวงพ่อชอบกันนะถ้ากันแล้วดีกว่าแก้ไงกันได้ทุกอย่างกันได้แล้วดีกว่าแก้ ถ้ามัวจะไปผูกจะต้องไปแก้นะบางทีก็ลูกเต้าผูก พวกเราคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็ต้องไปนั่งแก้อยู่ตรงนั้นแหละตรงนี้ การทำคุณงามความดีเช่นกัน ที่หลวงพ่อบอกว่าโดยยศโดยตำแหน่งคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายยศตำแหน่ง มี ตอนนี้ถอดหัวโขนแล้วขนาดถอดแล้วยังมาทำตัวเป็นอุทิศ เพื่อสังคมอยู่อย่างนี้หลวงพ่อเห็นคุณพ่อสุวกิจศรีปัฏฐาพ่อไมตรีคุณแม่บุญคุณแม่นิตยาเป็นต้นยกตัวอย่างได้หลายคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อตรงนี้นะหลวงพ่อว่าทำตัวมีคุณค่านะ มันมีปฐมวัยไงเบื้องต้นปฐมวัยบางคนไม่ผ่านปฐมวัยนะต้องเข้าใจปฐมวัยคือวัยเด็กอะไม่ผ่าน เกิดแล้วตายแล้วก็มี แล้วก็จะมาเป็นมัชฌิมวัยทีนี้ ก็จะมาปัจฉิมวัยเหมือนกับวัยคุณพ่อคุณแม่บางคนหลายคนตรงนี้ น่าคิดนะ น่าคิด อย่างที่หลวงพ่อว่าหลวงพ่อทำงานหลวงพ่อก็ย่อมได้ประโยชน์จากการทำงานเหมือนกับหลวงพ่อมีลูกศิษย์ไม่ได้พูดเอาเองนะก่อนเข้าพรรษามีตั้ง30มี20 30หลวงพ่อก็คนทางโน้นขอบางทีนี้ขอบางหลวงพ่อเลยเหลือไว้10กว่าลูก คุณแม่วนคุณพ่อไมตรี ช่วยมาตลอด <laughs> ช่วยหลวงพ่อมาตลอดจริงๆไม่ได้ช่วยหลวงพ่อหรอกช่วยพระศาสนาช่วยพระศาสนาหลวงพ่อปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่ต้น ก็ นิ่งได้เข้าใจ รู้ด้วยปัญญา ถ้านั่งตรงนี้ถ้าเราหัวจิตหัวใจของเราถ้าเราไม่มีปัญญาเห็นนั่งอยู่ข้างหน้าหน้านี้ก็สวยสวยนะสวยคนนั้นก็สวยคนนี้ก็สวยอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าปัญญาที่รอบรู้ในกองสังขาร เนี่ยหลวงพ่อถึงยกมาเนี่ยอีกคนหนึ่งตายไปแล้วเผาไปแล้วอย่างเป็นต้นอีกคนนี้ไม่กี่วันเอง <laughs> ไม่กี่วันฝังไปแล้วฝังอยู่วัดนี่แหละลูกศิษย์อยู่ตรงนี้ ก็เลยเอามาเล่ามาบอกให้ฟัง ปีที่แล้วเอา คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์มา ไม่ใช่มาอ้างนะหลวงพ่อจะมาตามหาเนาะไปตามหาพ่อแม่ครูเมื่อก่อนเรียกพ่อครูนะพ่อเลยพ่อครูแม่ครูสอนตั้งแต่ป.1 ถึงป.4 เรามาบวชแล้วเรานึกถึงบุญคุณของพ่อครูแม่ครูไปตามหาภาพกว่าจะมาได้ วันนี้ลูกพ่อครูใหญ่อาจจะมาด้วย ท่านอดีต เขาบอกว่าผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการก็ดีแล้วก็ดีตอนนี้ท่านก็ถอดหัวโขนแต่ท่านเป็นรุ่นพี่ผอ.สุนทรกองศรี อันนั้นเป็นลูกชายคนเป็นลูกชายพ่อครูที่สอนหลวงพ่อนะแต่หลวงพ่อเกิดที่อุบลนะทุกวันนี้ไปแยกเป็นจากวยโสธรอย่างเป็นต้น ช่วงหลังก็แยกเป็นนาเจริญแต่อยู่ชายแดน วันก่อนมีคนถามหลวงพ่ออยากจะไปชายแดนไหมยังไม่อยากจะไป บวชนานแล้วหนังยังไม่เหนียวเลย บางทีไปบิณฑบาตพ่อไม่ตีกับแม่ อุบลมาดักใส่บาตรบางทีเหยียบเสี้ยนเหยียบน้ำเหยียบเศษแก้วต้องมาให้ลูกหลานเอาออกให้โอ้ยังไม่เหนียวเลย บวชป่านนี้ยังห่อไม่ได้เลยอย่างนี้เป็นต้น ยังห่อไม่ได้แต่ทำคุณงามความดีแต่ว่าทำงานคุณงามความดีหลวงพ่อก็บังเอิญเหมือนกันมีคุณแม่ถวายที่อยู่ตรงนี้หลวงพ่อเลยได้มาทำงานสังคมพุทธสมาคมทำมานานนานแล้วนะ ตั้งแต่สมัยนู้นตั้งพ่อคุณพ่อบุญเจริญแก้วบุตรดาตั้งแต่พ่อสุนทรทองล่าตั้งแต่โน้นพ่ออนันต์พันมณีหลวงพ่อถึงชอบไปทักคุณแม่อยู่ประจำเพราะทำงานร่วมกันมาจนกระทั่งคุณพ่อสุภกิจเห็นไหมเห็นท่านก็อยู่นี่ไงหรือราชภัฏพ่อไมตรีก็ดีหลายหลายคนหลวงพ่อทำงานนี่คือเล่าให้ฟังกับหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนี่เหมือนกัน รู้จักดี <laughs> รู้จักดี บางสิ่งบางอย่างท่านโดยตำแหน่งโอ้ถ้าจะไปกราบท่านถ้าท่านบวชก่อนคงไม่ไปกราบตำแหน่ง ไปกราบเจ้าตำแหน่งเจ้าจังหวัดคงไม่ไปกราบ กราบคุณงามความดีกราบตามอาวุโสถ้ากราบนะให้ความเคารพแต่ท่านพันเตกว่าแต่ท่านมีตำแหน่งก็ยกให้ท่านเถอะ ตำแหน่งคู่ไปกับคุณงามความดีถ้ามีตำแหน่งและมีคุณงามความดีมีคุณธรรมด้วยถ้ามีตำแหน่งแล้ว ทำตัวไม่มีคุณค่าถ้าเป็นผู้นำแล้วคนตามก็ยุ่ง มีคนมาหาหลวงพ่อเหมือนกันมาบอกว่าโอ้หลวงพ่อทำไมลูกศิษย์เยอะอีกคนหนึ่งบอกว่าอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าน่าจะมีงานมั้งเยอะ อีกคนหนึ่งมาบอกว่าหลวงพ่อใจดีนี่เขายังชั่วนะ เขายังชั่วคนพูดคนที่สองเขายังชั่วแสดงว่าใจดีนะเจ้าวาดใจดีลูกศิษย์เยอะเลยลูกศิษย์พระนะต้องเข้าใจนะ ลูกศิษย์พระมีตามที่หลวงพ่อบอกนั่นกับที่อาจารย์สุเทพพูดไม่ผิด มีเกิด30ตอนนี้มาจากโน่น มาจากเมืองจันทร์ก็มีมาจากสุรินทร์ก็มีแต่ที่หลวงพ่อให้เป็นตัวแทนให้ศีลมาจากเมืองสุรินทร์นั่น อีกรูปหนึ่งที่ใส่แว่นนะรองหลวงพ่อจังหวัดลงไปนั่นนะอันนั้นมาจากนู่นจากจันทบุรี นายใหญ่อ่านมันอยู่ชายแดนนะไม่โดนลูกปืนก็ดีแล้ว อย่างนี้เป็นต้นหลวงพ่อถึงว่าที่นี้เข้าเรื่องตรงที่ว่าณมียมานัสสะภวันติตานา เมื่อสัตว์จะตายมีใครป้องกันไหมไม่มีใครป้องกันถ้างั้นหลวงพ่อคงป้องกันลูกศิษย์อีกคนหนึ่งคนขับรถอีกคนหนึ่งเขากันได้ ฝังไปหลายๆแล้ว นี่แหละสัจธรรมทีนี้ มันเกิดมาเป็นลูกศิษย์เราอยู่เราได้ฝังลูกศิษย์เขาใช่บุญเป็นบุญนะ พวกนี้คงไม่มีโอกาสรวมมันคงไม่มีโอกาสมาฝังหลวงพ่อแล้วเนี่ย หมดสิทธิ์แล้ว คิวในการเกิดที่รู้ๆนี่คือพ่อแม่บอก ที่จำได้ถ้าจำผิดมาก็เป็นอีกอย่างแต่ถ้าสมมุติว่าบุญคุณของพ่อของแม่บุญคุณของแผ่นดินถ้าเกิดขึ้นมาไม่มีตายนี่คงไม่ใช่แน่นอนถ้าตายไปต่างคนต่างขนไปถ้าหลวงพ่อตายไปมรณภาพละสังขารไปก็ขนกุฏิไปคงยุ่งเลยเนาะคนนี้มีที่ร้อยไร่พันไร่เขาขนไปหมดเลยยุ่งเลยเขาทิ้งไว้นี่ทิ้งไว้ให้ลูกหลานสืบสานต่อไงก็เท่านั้นเองเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่นิจิยาทิ้งงานไปตรงนั้นให้คนอื่นทำต่อไงเท่านั้นเองนาอยู่ตรงนี้เขาทำนารุ่นพ่อรุ่นแม่ตายไปแล้วก็รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปเท่านั้นเองคิดเป็นเรื่องใกล้ตัวอย่างนี้ ถ้ามองด้วยปัญญาทีนี้ถ้ามองผิวเผินก็เอาแล้วทีนี้ลำบากเลย ก็ศีลสมาธิปัญญาศีลคือข้อห้าม คือข้อห้ามรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย สมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่นตั้งใจมั่นมีสติอย่าประมาทนะ มีสติอย่าประมาทนะทำอะไรก็ช่างท่านคงไม่ได้บอกว่านอนถึงมีสตินะไม่ใช่มันมีอยู่สี่อิริยาบถยืนเดินนั่งนอนทำอะไรก็ช่างเป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีสติทั้งนั้นเองหลวงพ่อก็ทำลักษณะอย่างนั้นไปกับคุณพ่อคุณแม่ขับเคลื่อนไปตรงนั้นตรงนี้หลวงพ่อก็ไปแบบผู้มีสติ ปีที่แล้วปีนี้ก็ยังชั่วหลวงพ่อแก้ไขเรื่องบันทึกเสียงไปที่วิทยุปกติหลวงพ่อ วิ่งจากนี่จะไปวิทยุทุกวันนี้มันทันสมัยบันทึกก็ไปได้เลยบันทึกให้พูดปล่อยให้พูดอยู่นู่นเลย เจ้าตัวอยู่โน่นลักษณะอันนี้คือเรื่องเล่าให้ฟังหลวงพ่อบอกเล่าให้สัตว์เล่าให้ฟังคำว่านิสัมมกนังเสยโยนี่ก็เช่นกันมองด้วยตัวปัญญาทีนี้จากคำว่าศีลรักษากายวาจาเรียบร้อยสมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่นถ้าลำดับอีกละว่าทานศีลภาวนาภาวนาทำให้เกิดให้เป็นคำว่าวิปัสสนาทำให้แจ้งอย่างนี้เป็นต้นวิปัสสนา ถ้าสมาธิคณิกสมาธิเป็นสมาธินิดๆตั้งใจจะมาที่นี่บางทีเผลอลืมแล้วไม่ทัน ถ้า อัปปนาสมาธิมันจะมีสมาธิมีสติอยู่ตลอด แปลว่าความตั้งใจมั่นปัญญาในศาสนาปัญญาบอกนี้นะปัญญารอบรู้ในกองสังขารนะรู้ทุกข์รู้โทษในการเกิด เกิดมาขนาดนี้อายุผ่านไปผ่านไป ผ่านมาแล้วบางคน60อย่างหลวงพ่อนี่ก็5รอบกว่า จะเข้า6รอบแล้วนะย้อนกลับไปได้ไหมย้อนไปเป็นเด็กได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้ หลวงพ่อจังหวัดเนี่ยท่านก็อยู่ตำแหน่งย้อนกลับไปเด็กเป็นเด็กไม่ได้แล้ว อยู่ไปอยู่มา ผมก็เปลี่ยนสีหลวงพ่อยังบอกฝนตกบ่อยฮะมันโดนน้ำฝนไปถูกผมเปลี่ยนสีเลยเนี่ยบางทีบางคนก็คบกับหลวงพ่อมาตั้งแต่ผมยังดำๆอยู่จนผมเปลี่ยนสีมันเปลี่ยนไปเมื่อไหร่เนาะ เผลอแป๊บเดียวเท่านั้นแหละถอยกลับไปก็ไม่ได้หลวงพ่อคงไม่ไปยอมหรอกวันใดวันหนึ่งถ้าสมมติว่าทุกวันนี้รอสัก10 ปีจะมีคนเรียกหลวงพี่สักครั้งหนึ่งคงไม่มีอ่ะ คงไม่มีเป็นหลวงปู่เป็นหลวงพ่อเป็นหลวงลุงอะไรต่างๆไปโน่นแล้วจะไปโน่นแล้วก็รอบมันรอบรู้กฎในกองสังขารคำว่ารอบรู้ในกองสังขารสังขารของเราขณะนั่งอยู่ตรงนี้หายใจเข้าหายใจออกอย่างยกตัวอย่างวันนี้วันอาทิตย์ที่3ได้ยินว่าเป็นวันเกิดของ หน่อนางดิน <laughs> ทำงานร่วมกับหลวงพ่อมาตั้งนานอย่างเงี้ยก็ต้องทำความเข้าใจแล้วเกิดมาเราเจออะไรมาบ้าง เจอเกิดมาเนี่ยง่ายๆแต่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นอะไรเยอะแยะไปหมดบางทีก็ทิ้งตำแหน่งไว้นั่นอย่างที่หลวงพ่อนี่ง่ายนะไม่มีตำแหน่ง ไม่มีตำแหน่งอะไรมากมายนักหนาไม่มีคำว่าพระครูนำหน้าเนี่ยมันก็อยู่ได้อย่างนี้อยู่ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าสมมติว่า มียศมีเกียรติมีตำแหน่งถ้าไร้ศีลขาดธรรมเท่านั้นเลยแย่เนาะ คนเขาถึงได้บอกว่าง่ายๆเรียนสูงหัวจิตหัวใจนี่ถ้ามันตกต่ำแล้วแย่เลยนะแย่เลยแย่เลย หลวงพ่อเคยเห็นเขาไปเลี้ยงรุ่น เขาพูดกันเฮ้ยบอกมีเมื่อก่อนในอำเภอเนาะท่านตอนนี้ท่านเสียไปแล้วท่านนายอำเภอประวัน เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันมา อยู่กันไปอยู่ไป ไปชอบน้องสาวเพื่อนเลยได้เป็นน้องเขยแต่มันเป็นเพื่อนกันนี่น้องไม่รู้ทำไงก็กูมึงอยู่เลยถึงลามไปถึง มึงต้องรู้นะมึงเป็นน้องเขยคุณนะ <laughs> อย่างนี้เป็นต้นเนาะอย่างนี้เป็นต้นอย่าไปหลงทางมันเลยหลายๆเรื่องอย่าไปหลงทางหลวงพ่อไม่เป็นพระครูหลวงพ่อก็ทำดีได้ หลวงพ่อเป็นเด็กก็ทำดีได้ถ้าผู้ใหญ่ทำไม่ดีมันก็ไม่ดีอยู่นั่นเองนั่นแหละ เรียนสูงหัวจิตหัวใจต่ำไม่ดีนะคุณงามความดีเหมือนกับคุณงามความดีมันทวนกระแสนะถ้าดอกไม้อะไรบางชนิดเนี่ยมันจะหอมมันจะหอมเป็นบางการบางเวลาเท่านั้นเองใช่ไหม หมดไปก็หมดไปแต่หอมของศีลเนี่ยมันหอมทวนลมแต่ก่อนที่ทำคุณงามความดีก็ฝึกก็ฝืนนะหลวงพ่อบวชตั้งแต่อายุ เกณฑ์ทหารเสร็จหลวงพ่อก็รู้เท่าทันกิเลสเหมือนกัน ก็เลยต้องทำความเข้าใจว่าระหว่างผู้ปฏิบัติหลวงพ่อเห็นว่าเขาไปสัมภาษณ์นักข่าวหลวงพ่อเขาว่าเขาเป็นผู้ปฏิบัติโอ้ถ้าปฏิบัตินั้นเป็นอย่างนั้นหรือเขาว่า ถ้าปฏิบัติมันจะเป็นอย่างนั้นหรือ พูดน่าฟังนะแล้วบางคนเขาบอกว่า พระคุณเจ้าบวชมาตั้งโอ้โหไม่รู้กี่พรรษาผมเกิดขึ้นมาจะลอดท้องจากท้องแม่มาผมจำมาความมาได้ผมก็เห็นว่าหลวงพ่อบวชแล้ว เขาบอกว่าธรรมะเคยซึมซับเข้าในชายจีวรบ้างหรือเปล่าโอ้น่าคิดมาก น่าคิดมากเลย น่าคิด มากขนาดไหนก็คิดดูว่าธรรมะซึมซับเข้าในจีวรสายจีวรท่านบ้างหรือเปล่า น่าคิด มันไม่ใกล้ใจเลยนะ มันไม่ใช่จีวรเนี่ยไปกันคิดคนชั่วได้นะ ทุกวันในรูปแบบเห็นไหมนะคนนั้นมียศมีเกียรติมีตำแหน่งก็ไปถ่ายรูป นะไปถ่ายรูปกับคุณพ่อไมตรีคุณพ่อสุจิตลองดูดิอ้างได้เฮ้ยตำแหน่งอย่างนี้เนี่ย เผลอๆเป็นมิจฉาชีพ เขาเรียกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจลำบากเลย หลวงพ่อเจอบ่อยเลยบางวันโอ้ยตอนนี้เขายังชั่วนะไม่รู้เขาเป็นอะไรเงียบไป ที่ผ่านมาโอ้ยเราเป็นหนี้เป็นหนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็มาดูเป็นหนี้ข้าวน้ำเป็นหนี้บุญคุณของพ่อของแม่ให้ที่ให้ขนมนมเนยเนี่ยใช่อยู่ไม่เถียง หลายคนก็ใส่บาตรให้หลวงพ่อใส่บาตรหลวงพ่อหลวงพ่อฉันอิ่มไม่อิ่มเฉพาะหลวงพ่อนี่อิ่มแต่ลูกน้องหลายคน หลายคนก็ต้องอาศัยโอ้คนนั้นคนนี้ ก็ต้องกล่าวถึงพ่อมาพ่อไม่ตีพ่อกับแม่อุบลเนี่ยท่าน ถวาย500 บาทเนี่ยปัจจัยหลวงพ่อของพ่อนะ <laughs> ปัจจัยของพ่อมีบางที่วัดบ้างเขาไปต่อให้บ้างก็หลวงพ่ออยู่ตามอัตภาพของหลวงพ่ออย่างนี้ ตามอัตภาพ ที่สุดของมันทีนี้เรียนสูงหัวจิตหัวใจต่ำเรียนต่ำหัวจิตหัวใจสูงจะเอาอะไรฮะ ก็เรียนต่ำแต่หัวจิตหัวใจเขาเป็นมนุษย์นะจะทำไงหัวใจเขาเป็นผู้เป็นคน หัวใจของเขามีไม่ได้เป็นอะไรมากมายมีคุณงามความดีหล่อก็หล่อดีสวยก็สวยดีไง สวยดีถ้าสวยโอ้โหอย่างนี้ไม่ไหวเลยอย่างหลวงพ่อนี่ถ้าเทียบสังขารร่างกายมาเทียบกับธรรมะนี่คงไม่เหมาะกับธรรมะแล้วมั้ง นำธรรมะสวยกว่าประมาณนั้นนะก็ปล่อยมันเถอะธรรมะไม่มีจิตไม่วิญญาณของนะมีเราเท่านั้นแหละแต่ถ้าเราหลงทีนี้ยุ่งเลยทีนี้ยุ่งเลย เรียนสูงหัวจิตหัวใจสูงใช้ได้เลยนะทีนี้ใช้ได้เลย ถ้าไม่ได้เรียนนะยิ่งต่ำนะโอ้โหยุ่งแย่เลยทีนี้ไม่รู้ทำไงเอาไปประกาศที่หลวงพ่อพูดทิ้งไว้ที่ไปเลี้ยงรุ่น ไปเลี้ยงรุ่นเลี้ยงรุ่นกันโอ้ดีนะโอ้ดี ที่เขาอยู่มานะเขาลอกการบ้านเพื่อนมาตลอดขอบใจกันตรงนั้นก็แสดงประจานตัวเองเนาะซึ่งไม่ใช่ความสามารถของตัวเองนี่ไปลอกจากเพื่อน <laughs> ไปขอบใจกันเลี้ยงรุ่นตรงนั้นโอ้โห หลวงพ่อไม่อยากจะพูดเข้าถ้าพูดถึงมันเป็นไปได้ถ้ามันหูไม่มีรูไม่อยากเข้าหูรูหูเลยแสดงไม่ใช่ความสามารถของมันนี่ ไม่ใช่ความสามารถของมัน มันอาศัยคนอื่นเป็นลอกมาให้หน่อยดิมันถึงมีทุจริตกับสุจริตมันอยู่ลักษณะอย่างนี้เท่านั้นเองอะอย่างเงี้ยหลวงพ่อทั้งคุ้นเคยไงคุ้นเคยคนนั้นคุ้นเคยคนนี้เพราะอะไรรู้ไหมก็อาศัยญาติโยมมันเนี่ยแต่พอหลวงลำพังหลวงพ่อคนเดียวก็ไม่เท่าไหร่นั่งอยู่แถวหน้าเนี่ยคุ้นทุกคนเลยเมื่อเช้าเก็บภาพมาตั้งแต่เช้าเนาะอย่างเงี้ย ถ้ามองว่าสวยเนี่ยสวยไม่สวย ถ้ามองด้วยปัญญามองอีกเนี่ยมองเป็นอสุภะได้ไหมก็ฉะนั้นหลวงพ่ออยากให้เข้าใจอย่างนี้รู้เท่าทันด้วยปัญญามีปัญญารู้เท่าทันในกองสังขารไงสังขาร คนสวยๆมีขี้หูขี้ตาไหมมีขี้ปากขี้ฟันไหมเล่ามีหลายสิ่งหลายอย่างอย่างนี้ประทังชีวิตด้วยอาหารภายนอกอาหารกายเนี่ยต่อไปก็เลี้ยงกายด้วยอาหารนี่แหละแต่สิ่งที่หล่อเลี้ยงหัวจิตหัวใจ กล่าวถึงมองเห็นแม่ไพวันเนี่ยทำงานสังคมมาด้วยกันทุกอย่างนะท่าน ต้องทำความเข้าใจเลยมอบเล่าให้พระฟังด้วยว่าหลวงพ่อทำงานกับสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนเป็นกรรมการ คุมประพฤติด้วยแล้วก็ โรงเรียนพิเศษด้วยเยอะแยะไปหมดเลย เยอะแยะไปหมดเลยทำงานกับที่ประทับใจที่สุดกันตรงนี้แหละทีนี้เราต้องมาเชิดชู ที่องค์กรนี้ที่ทำงานเนี่ยหลวงพ่อเป็นกรรมการอยู่ในนี้ด้วยกันเนี่ยกับคุณพ่อคุณแม่ก็หลายหลายคนเป็นกรรมการด้วยกันหลวงพ่อเป็นกรรมการบางสิ่งบางอย่างหลวงพ่อแนะนำเมื่อเช้าพูดกับโยมทองล้อมอยู่ คำว่าสาธุการหายไปไหนทำไมไม่ วันนี้เอาให้หน่อยสาธุการสั้นๆนั่นเนาะ ขอบุญในส่วนนี้นะ <laughs> เนาะอันนี้เตรียมอันนี้ก็เช่นกันอานิสัมมกนังเสโยทีนี้ ใครควรถ้าเรามีสติทำอะไรมีสตินะ เมื่อก่อนหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อเอาเอ่ยถึงท่านคนหนึ่งนะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นรองอำเภอที่บ้าน ข้อนนอุดมนะ เขาถือว่าหลวงพ่อเป็นอาจารย์นะแต่ท่านเป็นตำแหน่งรองอำเภอ เมื่อก่อนเจ้าคณะอำเภอนะหลวงพ่อมหาผลมาปฏิบัติอยู่กับหลวงพ่อท่านพูดโอ้โหหลวงพ่อยังจำได้ อาจารย์มีอะไรบอกผมเลยนะ ผมมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์นะผมไม่แบกอำเภอมาด้วยนะท่านบอก ยังจำได้จนกระทั่งไม่แบกอำเภอมาเลย แบกแต่กองสังขารมาแล้ว หอบแต่อำเภอมาด้วยนะท่านบอก ยังจำได้จนกระทั่งไม่แบกอำเภอมาเลย แบกแต่กองสังขารมาแล้ว หอบแต่หูแต่ตามานี่แหละ กายกับจิตกายกับจิตมันมีย่อๆนี่ธาตุนะถ้าธาตุกับดินน้ำลมไฟตอนนี้ขณะที่หลวงพ่อพูดอยู่นี้คนเตรียมการที่จะคืนขันก็ตั้งเยอะแยะนะทับถมไปบนพื้นแผ่นดินเนี่ยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟยืมเข้ามาใช้ ที่บอกว่าอยู่โดยเฉลี่ยวัน75 ปีเองเป็นต้นต่อไปก็คืนเขาแล้วล่ะ แล้วขันก็เหมือนกันเองขัน ถ้าพูดถึงเราไปขันไปดูแต่ธูปเทียนมันไม่ใช่นะ ขันเราเหี่ยวตรงนี้ ขันห้าอย่างนะขันรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณสี่อย่างนั้นเป็นนามนะสัญญา ก็เป็นนามไม่เป็นตัวเป็นตน ทุกขเวทนาปวดเจ็บหัวปวดท้องก็เหมือนกันไม่เป็นตนเป็นตัวแต่มันเล่นงานเราซะอย่างหนักเลยนะมันเพราะเรามีรูปไง ถ้าสมมติว่าเรา สังขารร่างกายเราตรงนี้หลวงพ่อไปนู่นยังมีชีวิตหลวงพ่อกลับมากุฏิกลับมาบ้าน ทุกคนมีบ้านกลับไปบ้านถ้าคนไม่มีบ้านจะกลับไปไหนอ่ะ ถ้าคนไม่มีบ้าน ง่ายๆเนี่ยก็หมายถึงว่ารูปเนี่ย คอยอะไรที่ตอนที่เราอ่อนแอลงมามันก็เล่นงานเราลองไปที่โรงพยาบาลอาจจะมากกว่านี้ก็ได้ใช่ไหมล่ะอยู่โรงซ่อมจ่อที่จะซ่อมจ่อที่จะเตรียมขนกลับบ้านก็มีอะไรลักษณะอย่างนี้ แต่ที่ลักษณะอย่างนี้ที่สุดของมันก็สิ้นสุดอยู่ตรงนี้แต่ขณะที่มีชีวิตอยู่ท่านให้ประกอบคุณงามความดีทำคุณงามความดีเท่านั้นเองเท่านั้นเองทำคุณงามความดีให้คุ้มค่าในการเกิดขึ้นมากินข้าวรู้จักคุณบุญคุณของข้าวรู้จักบุญคุณของแผ่นดินรู้จักบุญคุณของผู้มีพระคุณเหมือนกับหลวงพ่อรู้จักบุญคุณของญาติโยมเป็นหนี้นะหลวงพ่อเป็นหนี้คงเป็นหนี้ข้าวขนมนมเนย ข้าวทั้งเม็ดหนึ่งอย่างไม่ยกตัวอย่างที่ให้มอบให้ พ่อมีปีหลายๆคนที่อยู่ตรงนี้ก็มอบให้หลวงพ่อบางคนขี่จักรยานไปตามไปให้หลวงพ่ออย่างเป็นต้น หลวงพ่อมาได้ มาประทังชีวิตเพื่อจะอยู่ดำรงทำคุณงามความดีเท่านั้นเอง มองด้วยปัญญาเลยนะ รูปเวทนาสัญญาเวทนา สัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณรวมเป็นห้าอย่างรูปกับนามเท่านั้นอยู่ด้วยกัน ต้องทำความเข้าใจนะวันนี้หลวงพ่อบอกฝากว่าสรุปว่าทรัพย์สินติดตามคนตายไปไม่ได้ เมื่อสัตว์จะตายก็ไม่มีใครป้องกัน ขณะที่มีชีวิตอยู่ทำตัวให้ดีๆให้หล่อดีเนาะให้เป็นคนมีน้ำใจ ถ้าไม่มีน้ำใจก็ไปเบียดเบียนคนที่อ่อนแอกว่าอย่างนี้เป็นต้นหลวงพ่อไม่หวังอะไรมากหรอกประพฤติปฏิบัติให้เข้าใจเรื่องการปฏิบัติเน้นเรื่องการปฏิบัติหลวงพ่อถึงเน้นการปฏิบัติถ้าไปเรียนรู้เฉยๆเนี่ย เรียนรู้ยังไม่ปฏิบัติขณะที่ยังไม่ปฏิบัติมันก็เพิ่งเรียนรู้เฉยๆไงยังไม่ปฏิบัติปฏิบัติจนได้ผลจากการปฏิบัตินะจนได้อานิสงส์จนได้บุญจากการปฏิบัตินะไม่ใช่ว่าเรียนรู้มาแล้วเข้าใจ เข้าใจอยู่แต่หมายถึงว่ายังไม่ปฏิบัติไง แล้วมันจะได้ผลตรงไหนล่ะจะปลูกต้นไม้หวังเอาผลเนี่ยเพิ่งปลูกจะเอาผลมันได้อย่างนั้นก็คงไม่ใช่แล้วไงต้องใช้เวลาเนาะหลวงพ่อว่าใช้เวลา คุณพ่อคุณแม่หลายหลายคนจะเป็นรุ่นน้องรุ่นอะไรก็ช่างทำความเข้าใจนะอย่าไปประมาทในชีวิตนะทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบผู้มีสตินะหลวงพ่อก็เป็นลักษณะอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ใช่ว่ามาสักแต่ว่าไปอ่านหนังสือมาพูดก็ไม่ใช่นะ ไปธุดงค์ชอบป่าเป็นต้นอยู่โอ้โหไปไม่รู้หลวงพ่อเคยเดินตั้งแต่ก่อนมันไม่เดือดร้อนนะเคยเดินจากเชียงใหม่ไปภูเก็ต2 เดือน ไปนู่นนะไปทางจังหวัดตากไปแม่ฮ่องสอนลงไปนู่นประมาณ2 เดือนผ่านเมืองกาญไปมาแล้วนะเพิ่งได้มาตั้งวัดถึงบ้านอยู่ตรงนี้เนาะไปมาแล้วไม่ใช่อ่านมาพูดนะไปมาจริงๆอย่าง กล่าวถึงทนายบุญญาภิวัฒน์เมื่อก่อนเป็นนักบิน เมื่อก่อนเป็นนักบินไงข้ามชีมาตรงนี้ก็คุยกันอยู่ตอนนี้มีบทบาทในสังคมในตัวสังคมที่ตนเพื่อสังคมหลวงพ่อชื่นชมไหมหลวงดีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนมาแสดงออกถ้ามาคนเดียวก็คนเดียวนั่นแหละแต่ถ้ามาหลายคนปองดองสามัคคีวันต่อไปก็ได้อย่างพระเจ้าพระสงฆ์ที่มาที่นี่ก็ต้องขอบใจพระเจ้าพระสงฆ์ที่ท่านมาในส่วนหนึ่งลูกศิษย์นะลูกศิษย์หลวงพ่อฝากไปอย่างโน่นนี่ก็มีประมาณ30ก่อนเข้าพรรษาหลวงพ่อแบ่งไปนะอันนี้ไม่ได้ ที่หลวงพ่อบอกว่าโอ้ช่วยบวชพระน้อยมีคนมาบวชที่หลวงพ่อขอไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่แปลกคือหมายถึงว่าบางทีหลวงพ่อไปหาเพื่อนรุ่นน้องบ้างอะไรบ้างมีผ้าไตรไหมเนี่ยเอาผ้าไตรมาให้ด้วยจะไปบวชพระในลักษณะนี้ก็บวชแบบประหยัดนั่นเองทำความเข้าใจแต่อย่าไปประหยัดความคิดอย่าไปประหยัดสติปัญญานะทำคุณงามความดีให้พอกพูนให้มากขึ้นวันนี้หลวงพ่อคงใช้คำว่าขอบใจทุกคนที่อยู่ที่ตนเพื่อศาสนาอย่าไปหลงยศหลงเกียรติถ้ามียศมีเกียรติก็อย่าไปหลงคุณงามความดีอย่าไปลืมทิ้งคุณงามความดีไว้ในตู้นะ หลงแต่ยศแต่เกียรติแล้วแย่เลยนะต้องทำความเข้าใจ หลวงพ่อไม่มีตำแหน่งอะไรหรอกแต่ก็หลวงพ่อก็ทำดีเนาะทำดีได้ท้ายที่สุดพ่อก็มีอายุวรรณะสุขภละกันทุกท่านทุกคนนะเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ